ครับ สวัสดีครับ อ่า วันนี้มีของใหม่สดๆร้อนๆเข้ามานะฮะ ก็เลยอยากจะมาทำเปรียบเทียบให้ดูนะครับ วันนี้เรามาดู วันนี้มีตัวมอเตอร์ลูกนี้เข้ามาใหม่ๆเลย อันนี้เป็น เอช เค ห้า นะครับ เอช เค ห้า สี่ห้าสองห้า ห้าร้อยสามสิบห้า เค วี นะครับ ขณะที่เบอร์นี้นะครับ เดิมเนี่ยมันจะมีตัวนี้ สี่ห้าสองห้า ห้าร้อยยี่สิบ เค วี นะครับ เอช เค ทู นะครับ สเปคไซส์ของมอเตอร์ ขนาดของมอเตอร์เนี่ยสองตัวนี้ อันนี้คือพูดว่าเป็นตัวฮอตฮิตก่อนหน้านี้แล้วกันนะครับ ด้วยการกินกระแสที่น้อย ความแรงที่เรียกว่าตอบสนองได้ทุกอย่างนะครับ ลูกไม่ใหญ่มาก กินกระแสไม่เยอะ ก็จะได้รับความนิยมเป็น เป็นเบอร์เขาเรียกว่าเบอร์ top top ที่ขายดีของ Scorpion มายาวนานนะครับ วันนี้มีตัวนี้ออกมาเป็น เอช เค ห้า นะครับ เป็น เอช เค ห้า สี่ห้าสองห้า เหมือนกัน อ่า เราดู เราดูสเปคนะครับ สี่ห้าสองห้า เหมือนกัน แต่ตัวนี้ ห้าร้อยยี่สิบ เค วี นะครับ ถ้าใน goblin ในอะไรส่วนใหญ่ก็จะเพิ่ม pinion อีกเบอร์หนึ่งอีกฟันหนึ่งที่เล่นกันอยู่นะครับ ถ้าเป็นในคาเคนในรอนะก็จะเป็นเบอร์ยี่อ่าติด kit มาเป็นเบอร์ ยี่สิบเอ็ด นะครับ สเปคที่เล่นกันก็จะใส่เป็นเบอร์ ยี่สิบสอง นะครับ อ่า pinion เบอร์ ยี่สิบสอง นะครับ ส่วนตัวนี้เพิ่ม เค วี มาเป็น เอช เค ห้า สี่ห้าสองห้า ห้าร้อยสามสิบห้า เค วี นะฮะ ถ้าสเปค เค วี ตามนี้ก็สามารถที่จะใช้ pinion ติด kit ได้เลยนะครับ เบอร์ ยี่สิบเอ็ด ติด kit ได้เลยนะครับ อ่ะ เรามาดูหน้าตาความแตกต่างของสองตัว ซิงค์ระบายความร้อนถูกออกแบบคนละอย่างนะครับ ถ้าตัวนี้ออกแบบคนละอย่าง ขนาดนะครับ ตัวโรเตอร์ด้านในเนี่ยนะครับ ตัวตัวทุ่นข้างในเนี่ยเท่าเดิม แต่ส่วนทรงนะครับ เราจะเห็นว่ามองด้วยสายตาจะเห็นว่าตัวนี้จะโตกว่านิดเดียว ดูจากสเปคนะครับ ดูสเปคประกอบนะครับ ความสูงตัวอะไรอ่ะ เสื้อมอเตอร์เนี่ยนะครับ จะสูงกว่านิดนึงเหมือนกันนะครับ โดยรวมแล้วจะโตกว่านิดนึงนี่เป็นการออกแบบให้ลมฮะคือ เอช เค ห้า เนี่ยจะออกมาทรงนี้อยู่แล้วนะครับ คือจะสูงนิดนึง จะเป็นการสร้างลมในการระบายความร้อนได้ดีขึ้นนะครับ อันนี้ลองดูอ่าถ้ามาเปรียบเทียบกับตัวที่เล่นกันอยู่ตอนนี้เลย โอ้น้ำหนักรู้สึกรู้สึกได้ว่าต่างกันชัดเจนนะครับ ตัวนี้เบากว่า เบากว่ามาก ห้าศูนย์สองสี่ ห้าร้อยสามสิบห้า เค วี กับ สี่ห้าสองห้า ห้าร้อยสามสิบห้า เค วี นะครับ ขนาดมอเตอร์ต่างกันค่อนข้างชัดเจนนะครับ ดูสเปคประกอบนะครับ ตรงนี้ เพราะฉะนั้นคือคืออันนี้คือคือตัวใหม่ที่มานะครับ ตัวเก่า ความแรงนะครับ ดูสเปคนะครับ ความแรงเนี่ยเท่ากัน นะครับสี่มาผมหมายถึง สี่ห้าสองห้า นะครับ สี่ห้าสองห้าอ่าห้าร้อยยี่สิบ เค วี กับ สี่ห้าสองห้า ห้าร้อยสามสิบห้า เค วี นะครับ ตัวนี้ได้รอบเพิ่มมาอีกนิดหน่อยนะครับ แต่ความแรงการกินกระแสเท่ากันหมดนะครับ ค่าทุกอย่างเท่ากัน เพราะฉะนั้น สิ่งที่ ได้ขึ้นมา ตัวตัวตัวใหม่ เอช เค ห้า อาจจะ อาจจะมีอุณหภูมิที่ต่ำกว่า นะครับ เพราะว่าการออกแบบ การระบายความร้อนของมอเตอร์นะครับ ใหม่กว่านะฮะ Peak Power เท่ากัน หนึ่งหมื่นสองร้อย วัตต์นะครับ หนึ่งหมื่นสองร้อย วัตต์ที่ สอง นาที การกินกระแสเท่ากัน สองร้อยสามสิบ วัตต์นะครับ เพราะฉะนั้น ความแตกต่างน่าจะ น่าจะมีไม่มากนะครับ แต่อันนี้ก็คงจะเรื่องการระบายความร้อนอาจจะดีกว่านะฮะตัวตัวตัวเดิมเราก็ยังมีขายนะในราคาที่ต่ำกว่านะครับ ถ้าแบบอยากเล่นแบบสเปคไม่ อ่าไม่ได้สูงมากนะฮะ ตัวนี้ก็สบายๆอยู่แล้วนะ เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยก็เป็นตัวที่คนเล่นมากที่สุดอยู่แล้ว นักแข่งใช้กันมากที่สุดเพราะการกินกระแสน้อยนะครับ อ่ะก็มาเลือกชมดูนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เอช เค ทู นะครับ เอช เค ไฟว์ นะครับ มีให้เลือกชม ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามขอบคุณครับ